สิบหก จัดคิวไว้ให้แล้วอย่าเพิ่งรีบกลับบ้านกันสมาชิก
ครับและต่อจากคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ของระหว่างซุปเปอร์กับ ยกที่สองของมวยคู่ระหว่างใบตองฝ่ายแดงน้ำเงินเพชรเนินทราย เริ่มขยับเข้าหาครับทางด้าน ใบตอง ขยับ ส่วนด้าน เพชรเนินทรายก็ขยับโยกหลอกรอจังหวะ ว่ายังไงครับใบตอง เจ้าถิ่นครับ จะรับผู้มาเยือนอย่างไรครับจากเพชรเนินทรายเพชรเนินทรายเคลียร์ ขวาล่างไปทีหนึ่ง ใบตองต้องขยับเข้าหาครับ ต้องเดินบทเดินเบียดกันหน่อย อย่ามัวลีลาครับ ออกอาวุธได้ออกครับเขี่ยซ้ายยังไม่ถึงครับเขี่ยซ้ายขึ้นมาครับก็ยังไม่ถึงเหมือนกันแข้งขวาตามไปนะครับทางด้านเพชรเนินทราย โยกรอจังหวะว่ายังไงแข้งขวามาหมัดขวาตามกับทางด้านเพชรเนินทราย ใบตองโดนไงโดนแข้งซ้ายไปที่ลำตัวไปที่ครับจากทางด้านเพชรเนินทราย ต้องถอยเข้าถอยออกครับว่ายังไงใบตอง
ใบตองไม่เข้าครับตอนนี้จ้องตบตบซ้ายเตะขวาครับใบตองลุยแล้วตอนนี้ มั่นใจโคโชคบอก พักไม่มันเลยว่ากันใส่ไปแล้วตอนนี้ใบตองเตะขวา ขยับเข้าหาแล้วก็ใบตอง เอาใจพ่อหน่อยใบตอง หายไปไหนแล้วใบตอง
เริ่มขยับเข้าหาครับทางด้านใบตอง เขี่ยซ้ายเบาๆว่ายังไงครับทางด้าน
แต่ยังไม่ถึงก็ใบตอง เพชรเดินสายบอกขยับเข้ามาขยับเข้ามาจะเตะขวาทีว่ากัน แต่ยังไม่เตะก็หมดยกที่สอง
เราก็อย่าลืมนะครับวันที่สองธันวาคมครับไปชมรายการศึกษากุศลนะครับ จากการจัดโดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังทองครับท่านสมพรพัฒแพรนะครับจากตะวันพบกับตะวันเดือดกีฬา นครสวรรค์ครับ นี่ก็เป็น สี่เอกนะครับสี่คู่เอกในวันที่สองธันวาคมครับที่วัดเขาสมอแขกนะครับ เดินทางมาถึงยกที่สามครับ
ระหว่างใบตองกับเพชรเนินทรายนะครับยกที่สาม มาติดระฆังยกที่สาม ใบตองขยับเข้าหา เพชรเดินทรายบอกขยับเข้ามาเดี๋ยวจะเตะขวาเตะไปทีหนึ่งไม่ถึง มาแล้วก็ขยับเข้าหาครับ ใบตองขยับเข้าหา เพชรเดินทรายเตะขวา ใบตองขยับจะเตะยังไม่เตะเตะซ้ายเบาๆต่อยขวายังไม่ถึง เดินซ้ายเพชรเดินทรายขยับบอกเข้ามา เตะซ้ายหน้าเตะเตะขวามาเดินซ้าย ตีเข่าขวาไปใบตองทำไงใบตองเข้าไปกอด ตีเข่าขวา เพชรเดินทรายตีเข่าซ้ายอยู่ในมุม หลักพัง มาแล้วก็กรรมการแยกออกมา ใบตองขยับเข้าหาตอนนี้ เอาใจคุณพ่อเลยครับใบตอง สมานเลขาเออเลขาสมานนะครับแต่จะพูดกลับก็แล้ว ขยับเข้าหาครับ ใบตอง ยังไม่ทำอะไรครับไม่เดินสายบอกขยับเข้ามาจะใกล้ๆตีนจะเตะให้เดินหน้าดูเลยว่ากัน ว่าแล้วก็ยังจะจบจ้องครับกรรมการจับเลยบอกชกกันหน่อยกับนักมวย ยกที่สามแล้วใบตอง อยากเข้าหาอีกใบตอง เดินสายบอกขยับเข้ามาทีบขวาเข้ามายังไม่ถูกครับ เตะซ้ายไม่ถึงครับใบตอง เตะซ้ายเบาๆต่อยซ้าย เพชรเดินซ้ายบอกยังอยู่ในมุมอยู่ ยังไงดีเพชรเดินซ้ายตีเข่าซ้าย ใบตองเข้าไปตีเข่าซ้าย เพชรเดินซ้ายตีเข้าไปตีเข่าซ้ายไปอีกกรรมการแยกครับแยกออกมาสู้กันกลางเวที ใบตองขยับเข้าหา เดินซ้ายบอกขยับเข้ามาขยับเข้ามาใกล้ๆตีนเลยเหมือนกัน ใบตองบอกไม่ยากนะครับเขี่ยขวาเข้าไป เพชรเนินทรายยกยกที่สาม ยกนี้ปีนะครับท่านจัดแล้วก็ท่านอยากจะมาเที่ยว วันนี้ท่านเป็นโสดนะครับท่านเป็นโสดใส่เสื้อสีฟ้า ท่านเป็นโสด คนนี้มีมีสตังค์นะครับไปวิเชียรบุรีอยากจะกินไก่สดหมูสดนี่ไปที่ตลาดวิเชียรบุรีได้กินแน่นอนครับ มาชมครับคู่ ในรายการครับใบตองกับเพชรเดินทรายยกที่สี่
ยกที่สี่ครับแดงใบตองน้ำเงินเพชรเนินทราย ขยับเข้าหาเลยครับทางด้านใบตอง เขี่ยซ้ายแข้งซ้ายตามไปโดนขวาคืนซ้ายตามจากด้านเพชรเนินทรายขวาซ้ายครับทางด้านใบตองจับขาไว้อัด ด้วยเข่า เอาละครับ หาจังหวะตีเข่าขวาครับทางด้านเพชรเนินทราย เดินเข้าหาซ้ายมาขวาขึ้นครับทางด้านเพชรเนินทราย ถีบซ้ายสกัดไว้ ต่อยซ้ายต่อยขวาครับทางด้านใบตอง เพชรเนินทรายโยกขยับ ถีบซ้ายต่อยหมัดซ้ายหมัดขวาครับทางด้านใบตอง ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาครับทางด้านเพชรเนินทราย ขยับเตะซ้ายครับใบตอง ออกแข้งซ้ายไปแล้วขยับเข้าหาครับ ตั้งรับไปครับทางด้านเพชรเนินทราย มวยเก่ากับเก่งครับคู่นี้ ใครเก่าใครเก่งดูกันเองครับ เจ้าถิ่นหรือว่าผู้มาเยือน โยกขยับรอดักจังหวะเพชรเนินทรายเตะขวาที่วงนอกทีบขวาที่หน้าท้อง ขยับ เดิน เกียร์ซ้ายเตะคืนด้วย แข้งขวาที่วงนอกซ้ายไปไปตองต่อยซ้ายต่อยขวา เตะขวา เอาแล้วกระแทกหมัดซ้ายครับที่เราเพชรเนินทราย ใบตองถีบซ้ายโดนขวาคืนจากเพชรเนินทรายหมดยกที่สี่ มารับไปก่อนเลยครับ แล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นคู่เอกครับธนูทองโรงเรียนกีฬาพิโลกกับ แสงเดชนะครับ ไอ เอฟ ลิซิก ก็เตรียมตัวน้ำมันพันมือรับอุปกรณ์ด้วยครับ เดินทางมาถึงยกที่ห้าครับยกสุดท้ายของมวยหญิงคู่ที่สี่ แดง ใบตองน้ำเงินเพชรเนินทรายเอาละครับมาวัดกันครับยกสุดท้าย ใครจะดีกว่ากันครับ อาเขี่ยซ้ายไปเบาๆที่พับในครับทางด้านใบตอง เขี่ยซ้ายเบาๆคืนขวามาเลยครับทางด้านเพชรเนินทราย ออกให้แรงออกให้เจ็บครับน้องมวย ไม่ต้องมัวเคลียร์มัวแย่แล้ว แข้งซ้ายขวาครับทางด้านเพชรเนินทราย ถีบขวาอีกทีหนึ่ง อย่างใจเย็นครับทางด้านใบตอง ทำยังไงยกนี้ยกสุดท้ายแล้ว รีบหมดรีบเบียด รีบเสียบตีครับใครจะเข้าป้ายเข้าวินครับ ใครจะรับการชูมือ เอาแล้วครับปีเร่งกองรัวแล้วว่ายังไงครับ แย่ซ้ายต่อยขวาเตะซ้ายครับตรงนั้นใบตองโดนขึ้นด้วยแข้งขวาจากเพชรเนินทรายมา หมดยกสุดท้าย มาดูครับใครจะได้รับการชูมือครับ เริ่ม เริ่มหนึ่งสอง ครับเพื่อได้รับการชูมือไปครับทางด้านเพชรเนินทรายนะครับนักมวยจากจังหวัดพิษณุโลก
ขอดูผ่านไม้